วันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ วัดป่าศุภมิตร นายกมล ตราชู รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยนายสายัณห์ ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาล นายสมศรี แสนทวีสุข รองปลัดเทศบาล นายอภิรักษ์ สิทธิขวา รองปลัดเทศบาล ร่วมงานส่งเสริมพระพุทธศาสนาในเทศกาลเทศนาในกาลเข้าพรรษาประจำปี พ.ศ. 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์ สืบสาน บุญเข้าพรรษาของชาวอีสาน เปิดโอกาสให้เยาวชนและประชาชนได้ปฏิบัติธรรม รักษาศีล เจริญสติ ฝึกสมาธิ เพื่อขัดเกลาจิตใจในเทศกาลเข้าพรรษา การปฏิบัติจิตภาวนา การฟังพระธรรมเทศนาในระหว่างเข้าพรรษา ซึ่งต่อไปจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ณ วัดธัญวาส จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมตลอดเทศกาลเข้าพรรษานี้
ณ โอกาสบัดนี้อาตมาภาพ ขอถวายความ เคารพพระเถรานุเถระ เพื่อน
นายกยุวพุทธิกสมาคม ท่านปลัดเทศบาลรองปลัดหัวหน้าส่วนราชการ รวมทั้งหัวหน้าหน่วยงานนะครับพี่น้องญาติธรรม ที่เคารพรักทุกท่านครับ ความจริงเมื่อกี้ว่าท่านจะจอดรถตรงนี้ก็บอกว่าท่านจอดได้เลยนะครับเพราะว่าท่านเป็นประธานวันนี้ท่าน มาแล้วก็
นะครับเดินไปปุ๊บเขาก็มาต่อแถวใหม่ เขาต่อแถวใหม่
อันนี้มาแจกผัดไทยมันหมดแล้ว
กับน้องคนสวยครับแก้มใสหรืออะไรจำไม่ได้มันหลายคนไม่ใช่
สวยเนี่ยนะ